วันนี้เราเริ่มจากที่ไหนคะ
เดี๋ยวไปดูผลิตภัณฑ์ OTOP หนึ่งในตัวท็อปของอำเภอคุระบุรี
โอ้เหรอ
ก็จะเป็นเครื่องเงินนะครับ วันนี้มาแสดงให้ท่านชม
ค่ะ
ซึ่งหาดูได้ยากทำเองกับมือนะครับ
อ่า ค่ะแล้วก็ในส่วนของการไลฟ์สดนะคะคุณผู้ชมยังไงก็ฝากขอบคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนในการทำรายการไลฟ์สดของเราด้วยนะคะขอบคุณบาบาบีชคลับนะคะที่นาใต้ค่ะร้านอาหารท่านุ่นซีฟู้ดนะคะ เอส อี พี Worldwide โดยท่านประธานพีระเพชรพานิชด้วยนะคะขอบคุณสำนักกฎหมายไตรระพีจังหวัดภูเก็ตโดยท่านสจไพรัตน์ไตรศรีด้วยนะคะค่ะ
อ่า
เจอแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ เราคุยกับกะตรงนี้ได้เลยไหมคะ
ได้เลย
อ่า กะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อ่าเป็นบุหงาวาดวงพักค่ะ กลุ่มเครื่องเงินของคุระบุรีค่ะ
กลุ่มเครื่องเงินเป็นสินค้า
อ่า
OTOP ของอำเภอคุระ
ใช่ค่ะ ได้สี่ดาว
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทำทำงานเนี่ยส่งกรุงเทพด้วยเป็นแถวถนนข้าวสารแล้วก็วงเวียนใหญ่ประมาณเนี้ยค่ะ
เรา ค่ะ
แล้วก็ มันมีหลายรูปแบบเป็นสร้อยข้อมือสร้อยข้อเท้าและสร้อยคอต่างหูอะไรแหวนมีทุกทุกรูปแบบถึง
ค่ะ
ลูกค้าต้องการแบบไหนสั่งได้สั่งทำได้จ้ะ
สั่งทำได้เลยเหรอคะอันนี้แบบอันนี้เป็นอะไรคะ
ใช่ค่ะ เป็นเป็นข้อเท้าค่ะอันนี้ข้อเท้า อันนี้จะเป็นข้อมือเป็นลายดอกพิกุลค่ะ
อันนี้กล้าทำเองเลยเหรอคะ
ทำเองค่ะ
ในในกลุ่ม OTOP เรามีคนทำกันหลายคนไหมคะ
ก็ช่วงนี้มันก็เหลืออยู่สามสี่คนแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงมันมีช่วงเศรษฐกิจเอ่อเนื้อเงินมันขึ้นราคางานเขาไม่สั่งทีนี้เด็กมันก็ต้องหางานอื่นทำอะค่ะ
อ๋อนะเพราะนั้นเราคนเอ่อช่วยกันอุดหนุนนะเอ่อสินค้า
อืม ใช่ค่ะ
OTOP ของจังหวัดพังงา
จ้ะ
เดี๋ยวกะเห็นกะกองไว้เต็มเลยเราพาไปดูได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่า นี่ค่ะคุณผู้ชมเข้ามาดูหลังร้านขออนุญาตนะคะกันนะ
ได้ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวจะลองทำให้ดู
อันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้คืออันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นลูกกระดิ่งอ่ะเป็นลูกกระดิ่งที่ดังๆอ่ะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
จะทำหลายได้ได้หลายรูปแบบจะทำเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมืออะไรแล้วแต่ออกแบบค่ะ
ค่ะลูกกระดิ่งที่เรามาจากไหนคะ
อ๋อเนื้อเงินซื้อมาจากกรุงเทพแล้วมาออกเอ่อเป็นรีดเป็นแผ่นแล้วก็เนี่ยปั๊มเป็นฝาแล้วก็มาประกบ แล้วก็หลายขั้นรูปแบบเลยจ้ะ
ค่ะ
โอ้คุณนิดครับ
ว้า
เห็นหน้าตาก้าอย่างนี้ไม่น่าเชื่อครับเป็นช่างออกด้วยฮะ
<laughs> เดี๋ยว
อันนี้เราดูเทคนิคโอ้โหเชื่อมเห็นเห็น
นี่เพิ่งครั้งแรกนะที่ได้เคยเห็นน่ะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นงานเขาเรียกว่างาน
งานฝีมือค่ะ
แท้
handmade จริงๆ
handmade
จ้ะ
เลย
จริงๆอ่า
มันกว่าจะได้เอ่อเนี่ย
อันนี้เรา กำลังไล่วงกลมหรือยังไงฮะไล่ทรง
ทำทำให้ติดกันค่ะ
อะไรนะฮะ
อ๋อมันเป็นฝาฝาแบบนี้เหรอคะ
ทำให้ ใช่ต้องประกบให้ติดกัน
อ๋อประกอบให้มันติดกัน
ใช่อันนี้ติดแล้วค่ะอ่า
อ๋อ
ขั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นขวาอย่างนี้แล้วก็มาตัวเนี้ย
ฝาสองข้างแล้วมาประกบกันแบบนี้
มาลาตัวเนี้ย อ่าใช่แล้วข้างในจะเป็นทองแดงเนี่ยอ่า
แล้วก็ไล่ให้มันเป็นวงกลม
ใส่กระดิ่ง
อ๋
ใส่กระดิ่ง
อ่าใส่สี
อ รู้เทคนิคเลย
แล้วก็ แล้วก็ใส่หูแล้วก็ไปผ่าให้เป็นมันมันดังเป็นลูกกระดิ่งอ่ะ
ให้เป็นกระดิ่งทำให้เป็น
อ่า
อ่า
กระดิ่ง
อ๋อการทำให้ดูเลยได้ไหม
อ๋อทำให้เป็นกระดิ่ง
อ่า
ได้ได้ได้
โอ้โหเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเลยนี่
เออเพิ่งเคยเห็นน่ะ น่าสนใจเลยทีเดียวจังหวัดพังงาของเราทำแบบนี้ได้ด้วยนะ
ไม่แน่นะไม่แน่เลย
ประธานจะบอกว่าอะไรคะ
คือ คือผมผมเองก็เคยเห็นนะเนี่ย ไม่เคยเห็นนะ
ปกติทำแต่มบใช่ไหมประธาน
รู้ คือไม่ไม่คือรู้อยู่แล้วว่าแกเนี่ยทำเองกับมือทุกอย่างแต่ยังไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยนี่เห็นพร้อม้พร้อมพร้อมทุกผู้ชมเลยนะเนี่ย
โอ
ค่ะอ่า
ดึงเส้นลวดเงินเอ่อลวดเงินเนี่ยจะดึงเป็นเส้นแล้วก็มาม้วน
อันนี้คือ
ม้วนเป็นวงต่างๆ เนี่ย
อันนี้เป็นเส้น
อ๋อนี่เงินเป็นเส้นแล้วก็มาทำให้ให้
ใช่เป็นเส้น แล้วม้วนให้เป็นเนี่ยถ้าเป็นเส้นก็ยังอีกกระปุกหนึ่ง จะให้ดูเป็นเส้นได้ได้ได้
อ่ะลองทำให้ดู ตื่นเต้นนะเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเลย
เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นของเด่นเลยนะมาพังงา
เออ ดูหน้าตานี่น่าจะเก่งแกงแพะเออ
ถ้าซื้อ เออ ไม่ไม่ก็เห็นเยอะแล้วแหละ
อันนี้
ภาพลักษณ์ตัวนี้ก็เห็นเยอะอ่าแล้วก็เลยมาชม
อันนั้นอะไรคะกะ
เป็นน้ำบัตรีอ่ะ
อ๋อน้ำแบบ
ตามภาษา
เป็นตัวเชื่อมน้ำประสานอ่ะ
อ๋อตัวเชื่อม
ใช่
และอะไรอะขนนกเหรอ
ขนขนเป็ด
ขนเป็ด
แหมเธอถามทุกเรื่องเลยนะนิด
<laughs>
อ๋อแล้วก็มามาเชื่อมแล้วกับกาวโดนความร้อนก็เลยหลอมละลายให้มันติดกันใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่า
อ๋อแล้วแล้วแล้วใส่อะไร
กาครับใครสอนกาทำเนี่ย ไปเรียนที่ไหนมา
ก็ ไปเรียนที่นคร
ไปเรียนที่นคร
โอ้โหต้นตอเลย
เกิดพังงาแต่โตที่นคร
อ๋อ
อ๋อ
มีที่มาเนอะ
<laughs> ใช่
เด็กพังงาโตนคร อ๋อ
คุณผู้ชมร้อนป่ะฮะ
ไม่ร้อน
นะครับเราอยู่ใกล้ๆร้อนครับ
ผู้สื่อข่าวร้อน
เห็นเริ่มเริ่มละลายแล้วคุณผู้ชมดูนะ
นี่ติดแล้วจ้ะ
อ่า
อ๋อติดแล้ว อ๋อโอ้มันทำ
อ๋อใส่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 หูแล้วก็เชื่อมไป
การสายตาต้องดีมากเลยนะ
อ๋
ในตัว
มือต้องนิ่งด้วย
อ
อ่า
อย่างนี้ต้องสายตาดีมากสิครับ
ก็อย่างนั้น
โอ้การแล้วคนที่ทำกันอายุกันเท่าไหร่นี่
ก็แล้วแต่เพราะว่ามีเด็กด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
คนในครอบครัวด้วยจ้ะ
อ๋อการสอนให้ไหมคะ
เมื่อก่อน สอนได้สอนเด็กแถวบ้านอยู่ช่วงนั้นสิบกว่าคน
ค่ะ
แต่ว่าพอแต่งงานแต่งงานก็ทำบ้างไม่ทำบ้างแล้วแต่เพราะว่า
ค่ะ
รายได้ก็ คือว่าถ้าคนที่รับไปเยอะมันก็ได้ตังค์เยอะรับน้อยก็ได้ตังค์น้อยมันแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ครอบครัว เพราะว่าบางครอบครัวมันแล้วแต่ว่าเออลูกเด็กอีกทำกับข้าวอีกมันหลายเรื่อง
อ่า อ่าค่ะ
อ่า
มันแล้วแต่ว่าเออแต่เราจะให้เป็นรายเส้นถ้าใครรับเยอะก็ได้เยอะถ้าใครใครรับน้อยก็ได้น้อย
อ๋อเหมือนทางกลุ่มของก้านเนี่ยก็คือมีออเดอร์มากี่เส้นกี่เส้นก็ว่าไปแล้วก็
อ่า ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคนก็เอาไปทำใช่ไหม
กระจาย กระจายกระจายงานให้
ใช่ กระจายงานให้เด็ก
สมาชิกในทีม
ในท้องถิ่นได้ทำงานกัน
อ่าก็แล้วแต่ว่าใครมีความสามารถเก่งด้านไหนอ่าใครเก่งทำลูก
โอ้เยี่ยมเลย ค่ะ
ใครแบบว่าเออทำแบบลาย
ตุ้มสมมติทำลูกตุ้มอ่า
อ๋อ
ก็รับไป
ไหนก็ เวลามีออกแบบใหม่ก็มาสอนเด็กครั้งหนึ่งว่าเอออย่างนี้ทำแบบเนี้ยแบบเนี้ย
อืม
อ๋อ
เด็กมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแค่เราบอกว่าทำอย่างนั้นอย่างนั้นมันเด็กก็ทำได้แล้ว
ค่ะก้าทำมานานยังคะ
โอเค ก็ประมาณสามสิบกว่าปี
โอ้ไม่รู้เลยสามสิบกว่าปีนะคะ
แต่ว่าที่เด็กที่ทำอยู่ก็สิบกว่าปีแล้วที่ทำอยู่ที่สอนเด็กอยู่อะ
และ ค่ะ เออ
สอนเด็กในกลุ่มทำอะ
ค่ะ
อยากรู้สักนิดหนึ่งครับ
ก็
แล้วเรื่องของการออกแบบล่ะครับ
ออกแบบก็
เราเอาแบบมา
ทางบางที
เอาแบบมาจากไหน
จากไหน
ทางร้านเขาออกแบบให้บางทีเราก็ออกแบบไปส่งส่งเออถ่ายรูปไปส่งไลน์ไปให้เขาดูว่าอย่างนี้ต้องการไหม เอาเอาไหมถ้าเขาโอเคเราก็ทำส่งเขาไป
พูดง่าย ๆว่าให้ลายอ่ะเหมาะสมกับตลาดในเวลานั้น
อ๋อ
ใช่
ในเวลา
ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
เออโอ้ขายที่ถนนข้าวสารด้วยเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ
ตรงนี้ลายไหนขายดีฮะกาครับ
ส่งแถวถ้นน ลายดอกพิกุล
ขอดูหน่อยฮะกาครับ
ดอก ดอกพิกุลดอกพิกุลหยิบหยิบท่านประธาน
อ๋อไม่ไรหยิบไว้หน่อยหยิบไว้หน่อยหยิบตรงนี้เลย
หยิบท่านประธานหยิบให้ดูหน่อย เดี๋ยวนะคะให้คุณผู้ชมดู
เดินไปได้ไหมฮะ
เออมันนั้นนั่นแหละ
อ่า เมื่อกี้เลยนะเพราะเมื่อกี้อ่ะกาก็จะจะพูดเลย
อ๋อลายดอกพิกุลใช่ที่มัน ที่หยิบให้ดู
แถวนี้ก็จะส่งแถวยุโรปอะ
สวยจริงๆโอ้
ลายเนี้ย
เหรอคะ
อ่า ก็เลยอ่า
ใช่ค่ะอันนี้ไซส์ฝรั่งเลยถ้าคนไทยจะเล็กกว่านี้แต่สั้นกว่านี้แต่นี้ไซส์ฝรั่งไซส์มาตรฐานที่ส่ง
อ๋อ ค่ะอ๋อนี่ก็คือนี่ก็ก้าก็ทำไปเรื่อยๆทำส่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่าง
อันนี้
ถ้าขาย
สวย
เขาเรียกว่าลายดอก
ตามมันมันก็ไม่เยอะ
ดอกพิกุลเนาะ
ดอกพิกุลใช่ค่ะ
ไอ้ฝรั่งนี่เท่าไหร่ประมาณยี่สิบสองยี่สิบสองเซน
ประมาณนั้น
ไซส์ฝรั่งนี่คิดเอ่อมันมี
ถ้าเป็นนิ้วก็สิบนิ้ว
สิบนิ้วคือไซส์ฝรั่งถ้าเป็น
นิ้ว ค่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยถ้าไม่ถ้าข้อเท้าสิบนิ้วถ้าเอ่อถ้าข้อมือก็เจ็ดนิ้วครึ่ง
ไซส์คนไทยล่ะ
อ๋อไอไอไอนี่เป็นข้อเท้าหรือข้อมือ
อ๋อข้อเท้าใหญ่กว่า
ข้อมือค่ะ
คะ อันนี้เป็นข้อมือ
แต่เซนครึ่งก็ประมาณยี่สิบเซน
ใช่ค่ะ อืม
อ่าโอ้โหเยี่ยมเลยนะเรามีสินค้าดีๆแบบนี้อยู่ในพื้นที่ของเรานะคุณผู้ชมแล้วปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่างานกาชาดหมดแล้วพี่น้องประชาชนหรือใครสนใจเนี่ยอยากสั่ง
อ๋อเปิดขายเปิดขายที่บ้านอยู่มันมีหน้าร้านอยู่ที่บ้านแล้วก็มันก็
ของก็ติดต่อได้ยังไง ชื่อว่า
คุระบุรีเหรอ
คุระบุรีค่ะ
ใช้ชื่อชื่อว่าอะไร
ครับ
ก็
คะ
เนี่ยเป็นเครื่องเงินคุระบุรี
บริเวณ
ถ้าว่า
ที่ตั้ง
ก็บางว่าหมู่เก้าบางว่าตำบลคุระอำเภอคุระบุรีจ้ะ
มีเพจ เฟซบุ๊ก ไหมเผื่อติดต่อง่ายขึ้นหรือมีเว็บไซต์
อืมก็ถ้าถ้าถ้าเฟซก็ริดกีวาดวงพัก ถ้าว่าเป็นไลน์ก็บุงาเอ่อเป็นใส่เบอร์โทรได้เลยศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปดแปดหกสองเก้าห้ามันจะขึ้นเลยค่ะ
ใส่เบอร์โทรนี่ อ๋อแล้วไลน์ไอดีไลน์ขึ้นเลย
อ่ะบอกเบอร์ บอกเบอร์อีกทีหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปดแปดหกสองเก้าห้า
โอเคนะคุณผู้ชมก็ได้เห็นนะคะว่างานฝีมือละเอียดแบบนี้เนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆสวยนะประธาน
นี่ทำเองจริงๆทำเองจริงๆ สวยงาม จริงๆจริงๆดูใกล้ๆสวยนะคุณผู้ชม
สวยมากเลยค่ะ
แล้ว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 จังหวัดพังงามีเจ้าเดียวด้วยนะ
เนี่ยลายดอกพิกุล ฮะ
จริงเหรอ
เจ้าเดียวของจังหวัดพังงา
ที่เป็นเครื่องเงินทำเองแบบเนี้ย
ที่เป็นเครื่องเงินและทำเองด้วยนี่รับรองได้เลยการัน
โอ
อ๋อ
ตีเพราะฉะนั้นถ้ามาพังงานี่
้
เครื่องเงินรับรองไม่ผิดหวัง
อันนี้เราถือว่าเป็นเครื่องเงินพังงาได้เลยเนาะ
ครับผม
ถูกไหมฮะไม่ใช่เครื่องเงินนครแล้วเรารับมาขายในพังงาเนาะ
แต่ส่วนมากเขาจะติดเป็นของนครอ่ะ
อ๋อ
อ่าซึ่งเราเราก็เลยพยายามบอกว่าเออนี่เป็นของพังงานะไม่ใช่ของนครทำที่พังงาทำที่คุระบุรี
ครับ อ่า ใช่ครับ
ไม่ใช่ทำที่นครแล้วเอามาขายที่พังงาไม่ใช่
ใช่อ่าเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> พยายามจะพยายามบอกลูกค้า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ปั๊มลายนะ
ไม่ใช่ปั๊ม
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ปั๊มลาย
นี่วัตถุดิบนะสุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดเลยสุดยอด
นี่เพิ่งเห็นค่ะเพิ่งเคยเห็นจริงๆว่าวิธีการทำนะคะ ต้องใช้ความประณีตนะ
ใช่
นี่แหละเขาเรียก
เออ
มันต้องหลายขั้นตอนอ่ะกว่าจะได้
ว่าโอ โอท็อป
ค่ะ
มา
signature จริง ๆ
<laughs>
ค่ะ โอเค
โอ้เยี่ยมมากเลยครับเยี่ยม
กว่าจะได้
ได้นะขอบคุณ
มากขอให้ขายดิบขายดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณกะด้วยนะคะ
ครับ